เราเลิกในการที่จะนำอดีตนำมาทำร้ายหัวใจของเรา เราเห็นคุณค่ากับปัจจุบัน และเราเห็นโลกดุนยาเล็กนิดเดียว เวลาที่เราเกิดข้อสงสัยว่าเอ๊ะเราควรจะตัดสินใจแบบไหนกับเหตุการณ์อย่างนี้สุดท้ายเราก็ย้อนกลับมาดูว่าท่านนบีสอนไว้แบบไหนว่าท่านนบีตัดสินใจอย่างไรเราก็ทำตามที่ท่านนบีตัดสินใจนี่แหละเพราะการตัดสินใจของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยคือรูปแบบที่อัลลอฮ์ได้ทรงลงวะฮีมาให้ท่านนบีได้ตัดสินใจเป็นแบบอย่างท่านนบีตัดสินใจด้วยคำสั่งของอัลลอฮ์ดังนั้นสิ่งที่ท่านนบีทำนั่นคือรูปแบบที่อัลลอฮ์ทรงประสงค์ให้อุมมะห์ของท่านนบีเนี่ยได้ปฏิบัติตามนั่นเองนะฮะแล้วพอเราได้นำหลักการศาสนาและคำสอนแห่งอิสลามเนี่ยนำมาใช้ในชีวิตเราพบกับสิ่งที่เรียกว่าความสุขสงบอย่างแท้จริงดังนั้นผมและพี่น้องในวันนี้เราเลิกตื่นกลัวกับสิ่งที่ยังไม่เกิดเราเลิกในการที่จะนำอดีตนำมาทำร้ายหัวใจของเราเราเห็นคุณค่ากับปัจจุบันและเราเห็นโลกดุนยาเล็กนิดเดียว